สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกบัวยอดมงกุฎกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
ตัดริบบิ้น4เส้นความยาวอยู่ที่ 90 เซนติเมตร จากนั้นพับกึ่งกลางเลยค่ะ 4เส้นนะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้น สุดท้ายนะคะ ใส่เส้นที่1แล้วนำเส้นที่3ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เข้าตรงกลางจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะนำเส้นใดเส้นหนึ่งเฉียงลงมาแบบนี้ นำเส้นที่2ทับเลยค่ะ เส้นที่3และเส้นที่4นำเส้นที่1ขึ้นมา เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4นะคะ เมื่อเส้นที่4ครบแล้วนำเส้นล่างสุดนะคะ แบบตัวนี้นะคะ เข้าร่อง นี้ขึ้นมา เส้นล่างสุดลงร่อง เอาเส้นถัดไปขึ้นมา เส้นล่างลงร่อง เส้นถัดไปขึ้นมา เส้นล่างลงร่อง แล้วก็เส้นถัดไปขึ้นมา แบบนี้นะคะ เส้นล่างลงร่อง จากนั้นตัวนี้นะคะ ไม่มีตัวดึงขึ้นมาแล้วให้นำเส้นล่างถัดไปเลยนะคะ เอาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นถัดไปเลยนะคะ แต่เป็นเส้นล่าง เข้าตั้งแต่เส้นที่1ทะลุเส้นที่2เลยค่ะ เส้นที่1ทะลุเส้นที่2เส้นสุดท้ายเลยค่ะ เข้าตั้งแต่เส้นที่1 2 3นี่ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ เมื่อพลิกกลับด้านแล้วนะคะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งข้ามไป3เส้น1 2 3นะคะ เข้าตรงนี้นะคะ เส้นถัดไปได้เลยค่ะ ข้ามไป3เส้นเหมือนกัน1 2 3นะคะ เส้นถัดไปข้ามไป3เส้น1 2แล้วก็3นะคะ เส้นถัดไปข้ามไป3เส้นเหมือนกัน1 2 3 3เส้น จากนั้นนะคะจะเหลือแค่3เส้นด้านบนนะคะ ให้นำเส้นถัดไป สอดใส่เส้นแรกได้เลยค่ะ สอดใส่เส้นแรก แล้วก็เส้นถัดไปนะคะ สอดตั้งแต่เส้นที่1 2นะคะ2เส้น เส้นสุดท้ายนะคะ สอด1 2 3นี่เลยค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับได้เลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เก็บริบบิ้นนะคะ สอดตามแนวของเขาเลยค่ะ สอดไปตามแนวอะค่ะ ข้ามไป3จะได้แนวนี้ค่ะ1 2 3สอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ กลับด้านอีกรอบค่ะ เก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบค่ะ เก็บไปตามแนวของเขาเลยนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ เมื่อครบ8เส้นแล้วนะคะ จากนั้นพลิกด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นด้านบน จากนั้นงอแบบนี้ค่ะ เราสอดใส่ตรงนี้ค่ะ ข้างๆของเขาเลยค่ะ พลิกด้านบน แล้วงอแบบนี้นะคะ ให้สอดใส่เส้นของเขาเอง นะคะ ทะลุ ตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าดูด้านข้างจะได้แบบนี้ค่ะ หักไปข้างบนแล้วก็ลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วน่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถักขึ้นด้านบน งอแบบนี้ สอดข้างๆของเขาเองเลยค่ะ นะคะ ขึ้นข้างบน จากนั้นงอแบบนี้ นี่ค่ะ ทำให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นดึงให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะให้ทำด้านหลังค่ะ เก็บริบบิ้นนะคะ สอด กลับแบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทำทั้ง8เส้นเลยค่ะ เมื่อครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ให้ทำด้านข้างค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะหักลงมา แล้วงอเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดเข้า ตรงนี้ค่ะด้านหลังของตัวนี้ จะทะลุมาทางนี้ค่ะ พลิกลงมางอแบบนี้ สอดเข้าตรงนี้ค่ะด้านหลัง นี่ค่ะ จะได้เป็น2ชั้นค่ะ พลิกลงมา งอตรงนี้ แล้วใส่เข้าด้านหลัง นี่ค่ะ มาอย่างนี้ ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อครบ8เส้นแล้วนะคะพลิกตัดริบบิ้นได้เลยค่ะ อย่าตัดให้สั้นมากนะคะให้ตัดเหลือประมาณแบบนี้ค่ะ ตัดเหลือประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้พลิก ให้สอดมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ นะคะ หักกลับมาสอดด้านหลังแบบนี้ค่ะ ทำให้ครบ8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปตกแต่งกันได้เลยค่ะ ให้นำลวดนะคะแล้วมางอปลายเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้นำรูปหยดน้ำนะคะใส่ แบบนี้ค่ะ ที่ให้งอตรงนี้นะคะจะได้ทากาวแล้วไม่หลุดนะคะมันจะได้มีตัวเกาะกาว เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เอาลูกปัด ลูกกลมๆใส่เข้าไปค่ะ ทากาวได้เลยนะคะ แล้วเราก็นำตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ทากาวก่อนนะคะ จะได้แน่นค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นตัดออกนะคะ ตัดให้เหลือนิดนึงค่ะ ให้เหลือประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ ทาตัวนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่เราใส่ลวดนะคะ มันจะได้ทนนะคะ มันจะไม่หลุดนะคะ บางทีทากาวอย่างเดียวมันจะหลุดออกมาค่ะ จากนั้นก็ ติดตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมทากาวด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ